สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่หมู่บ้าน Perfect Place นะครับ มาช่วยดูเรื่องการตั้งตี๋จูเอี้ยให้กับครอบครัวนี้นะครับ ก็เป็นครอบครัวของคุณกังนะครับ ก็ขอให้ตี๋จูเอี้ย ที่ได้ประทานมานะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือ เชิญเทพประทานตี๋จูเอี้ยมาให้กับบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่ง ก็ขอให้ได้ตี๋จูเอี้ยที่มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจนะครับ แล้วก็สามารถสร้างให้ครอบครัวนี้ประสบแต่ความสุขนะครับ อันนี้ก็คือ การมาทำพิธีให้กับบ้านหลังนี้ก็คือขอตี๋จูเอี้ยจากเทพนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงการไหว้ตี๋จูเอี้ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์มักจะบอกเสมอก็คือ ถ้าเราดูนะครับ ประตูบ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง เพราะว่าถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะไม่สามารถตั้งตี๋จูเอี้ยได้เห็นไหมฮะ เพราะว่าตี๋จูเอี้ยจะตรงกับผนังด้านนู้นซึ่งจะเป็นห้องครัว ในปัจจุบันเนี่ยบ้านจัดสรรก็มักจะเป็นอย่างนี้ จึงต้องหามุมที่จะตั้งตี๋จูเอี้ย แล้วการถ้าเราตั้งตี๋จูเอี้ยให้ตรงกับด้านหน้าขนานกับผนังเนี่ยตี๋จูเอี้ยก็จะไม่ตรงกับประตู ก็จะมีปัญหา สิ่งที่อาจารย์แนะนำก็คือควรจะตั้งตี๋จูเอี้ยนะครับ ให้อยู่ในแนวกึ่งกลางของประตูที่เราเปิดเนี่ยฮะถ้าเราดูเราก็จะเห็นได้ว่าตี๋จูเอี้ยจะ ขนานกับตรงประตูนะครับ นั่นก็จะคือจะส่งผลให้กับคนในบ้านเนี่ยได้รับความยุติธรรม มีความรู้สึกว่าอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว ตัวเองมีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีมีเกียรติ ก็จะทำให้ทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ย ช่วยเหลือกันได้ดี อาจารย์ก็จะแก้ด้วยวิธีนี้ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ไปพบเจอก็คือการตั้งตี๋จูเอี้ยไม่ตรงกับกลางประตู พี่ๆน้องๆเนี่ยก็จะมีการ ไม่ค่อยพึงพอใจ แล้วก็จะมีการแย่งทรัพย์สมบัติกันทะเลาะกันนะครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือ ทำได้ก็คือพยายามตั้งตี๋จูเอี้ยนะครับ หันให้ตรงกับกึ่งกลางประตู ซึ่งถ้าเกิดเราเหลือด้านหลังเนี่ยของตี๋จูเอี้ยใช่ไหมครับ เวลาเรามองเนี่ยเราจะเห็นด้านหลัง เราก็ยังสามารถที่จะนำเงินทองเนี่ยฮะ เข้ามาใส่เข้าไปด้านหลังของตี๋จูเอี้ยได้ เพราะว่าถ้าเรา นำด้านหลังมาใส่ไว้ก็จะกลายเป็นว่าตี๋จูเอี้ยจะช่วยดูแลเรื่องทรัพย์สมบัติให้เราได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ